ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ วันนี้มาจาก เบิ่งราคาวัวส้มป่อยครับ เห็นงัวฝูงหนึ่งก่อนสิฮอด
สี่แยกกันช่าง
สี่แยกกันช่างเนาะ
เออ เกือบฮอดตลาดพอดี เกือบฮอดตลาดงัวพอดี
ห้วยตะไม้ก่อนแม่นบ่
เออ ห้วยตะไม้ เออ
ห้วยตะไม้แล้วกัน
เออ
ก่อนสิฮอดแยกกันช่างครับ ประมาณ 3 โลเนาะ น่า
เออ 3 โล
ก็บ่อยู่ช่วงประมาณบ้านนาครับ ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อ พาเบิ่งข้อคิดแนวคิด อีกหนึ่งแนวคิด อีกหนึ่งแนวทางครับ ของน้า ผ่านมาเรื่องราวน่าสนใจพี่น้อง เออ อีกหนึ่งแนวคิดในการซื้องัวขายงัว ในการเพาะพันธุ์งัวนี่ครับ พาเบิ่งรายละเอียดเด้อพี่น้อง
ทำนอง
ทำนองเนาะ บ้านนา
บ้านนา
ตำบลภูเงิน
เออ ภูเงิน หมู่ 18
หมู่ 18 อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นี่พาพี่พาน้องเบิ่งรายละเอียดครับ ผมก็เดินทางมาจากกันแยกส้มป่อยครับ เบิ่งราคาวัวแยกส้มป่อย อันก็พักอยู่อันกันทรลักษ์ครับ พักอยู่บ้านเขาเว้านี่ล่ะ กระแซง เออ ตลาดงัวแยกกันช่างไป 4-5 โล มาพ้ออันเป็นแนวคิดเนาะ อีกแนวหนึ่ง เออ สำหรับน้า
การเลี้ยงคนละแนวคนละคิด
เออ ตัวนี้ปีแรกนี่มีเงินอยู่
แสน
100,000
เออ 100,000 120,000 นี่ล่ะ
120,000
เออ ถือว่าถือเงินไป 120,000
ครับ
120,000 นี่เสียค่ารถค่าเรือนำเด้
ครับ
กลับมา แล้วก็ปีใด
วันนี้น้าซื้อแม่ลูกมาสองโคมแม่นบ่
สองโคม
เออ เงิน 120,000
เออ 120,000 คือลงทุนไป 120,000 บอกง่ายๆ
ลงทุน 120,000 ซื้อแม่ลูก
120,000 เออ
ลูกก็เป็นลูกตัว
ตัวเถิก
ตัวเถิก เออ ตัวเถิกมันก็ใหญ่เร็วเนาะ
เออ มันใหญ่เร็ว
วันนี้ฮอด 6 เดือนนี่น้าก็ขาย ก็ได้ 20,000 กว่าบาท
ยานมก็เอาเลย
เออ 6 เดือน
ที่ขายมาบางเทื่อบ่ได้ยานม เออ ยังฮ้องแบแบอยู่
แม่ลูกมาสองโคมกับลูกตัวผู้ทั้งคู่ครับ แล้วก็อายุ 6 เดือนก็แยกขายก็ได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท วันนี้น้าก็ซื้อแม่เขามาอีก
มันตกเกือบ 50,000 ได้สองตัว
ก็ 50,000 ก็ได้แม่มาอีกสองตัว
ได้แม่มาสองตัว เออ
ปึ๊บ ภายในปีแรกนั่นก็สมได้เลยนะ บางเดือน บางตัวก็เดือนหนึ่งสม บางตัวก็สมมาแล้ว
เออ บางทีก็สมมาแล้ว บางทีก็นี่เลย
ภายในปีเดียวนี่มีงัวแปดตัวแม่นบ่
แปด
เออ แปดตัว เออ ตัวนี้เฮ็ดมาแล้ว 3 ปี แม่นบ่น่ะ
ชุดนี้ 3 ปีกว่าๆ
3 ปีกว่า มีงัวทั้งหมดกี่ตัว
18 ตัว
18 ตัวพี่น้อง
แต่ว่าเคยเลี้ยง 14 ตัว 15 ตัวคือกันใน เขาขายไปสี่ตัวนั่นที่เขาขายนั่น ถ้าเพิ่มไปอีกก็ ได้แม่ใหญ่มาอีก
โอ้
เออ สี่โตมาอีก
ความคิดของน้านี่คือขาย แยกลูกขายสี่โตนี่ บัดนี้ขาย 20,000 กว่าบาท เฮาก็ซื้อแม่เขามาอีก
ซื้อมาอีก
สี่โตก็เป็นแปดโต
เป็นแปดโต
เออ แม่แปด
พี่หือจากแปดโตมันก็เป็นเท่าไหร่
แม่ลูกก็มาเป็น 16
เออ ไปจังซั่น
เออ ความคิดของน้านี่เข้าท่า ขายเลยพี่น้อง ขาย ขายเลย อันแม่ลูกนี่ขายลูก 6 เดือนนี่ขายเลยปีที่ 2 นี่ ได้เงิน 100,000 ก็ซื้อแม่แยกลูกมาอีกครับ แม่แยกลูกมันก็ซื้อได้อยู่แล้วครับ 50,000 เอ้ย 25,000 26,000 ครับ
นี่แหละตัวอย่าง
เฮาขายลูกมันสี่โต 2 ปีแรก
ตัวอย่าง 6 เดือนกับตัวอย่าง 2 เดือนกว่า นี่
ซื้อเขามาเนี่ย โอ้ ขายลูกมันสี่โตแล้วก็ซื้อแม่เขามาอีกสี่แม่
สี่อีก
ปีที่ 2 มีงัวแปดแม่
เออ
เออ ส่วนบัดนี้
เอาอีกสี่เป็นเท่าไหร่เท่านี้
ปีที่ 3 นี่มีงัวแม่ลูกอีกเป็น 16 แม่
เออ
เอาพี่น้อง
แม่ใหญ่ได้ตัวนี้บ่รู้
ปีที่ 3 มีงัว
เออ
16 แม่ ทั้งหมดนี่ 3 ปีนี่ 3 ปีกว่าเนาะนะ
เออ
มีงัวทั้งหมด 18 โต <laughs> เออ ความคิดน่าได้ 3 ปีได้งัวเร็วครับ เพราะว่าบ่ต้องรอให้ลูกตัวแม่เป็นสัด เป็นสาว 17 18 เดือนเป็นสัดครับ คือตัวผู้ 6 เดือนนี่ขายแล้วก็ซื้อตัวแม่มาเลย ซื้อตัวแม่ที่สมได้ ที่ว่าเป็นแม่แยกลูกครับ มาเลย งัวที่เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งสองตัวนี่ครับ ซื้อเขามาเลย สิเร็วกว่าเนาะ น้าเนาะ
แม่ลูกมันน่ะ นี่เนาะ
เออ คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้มันสิเร็วกว่า เฮาต้องรอลูกตัวแม่มันเป็นสัดเนาะ 17 18 เดือน นี่ เฮ็ดความคิดแบบน้านี่ ย่นเวลาเนาะ เป็นปีเลยครับ ย่นเวลาได้เป็นปีเลย เร็วกว่าเป็นปีเลย
เร็วเป็นปีเลย ห่างกันแฮง
เออ
ห่างกันเป็นปี
เปรียบเทียบผม น้านี่คืออยากได้ลูกตัวผู้ เออ นี่เปรียบเทียบคือ ระยะที่แบ่งขายนี่คือประมาณ 6 เดือน ทั้งตัวผู้ตัวเมียนี่ ถ้าตัวผู้นี่คือของน้านี่สิขายเลย
ขายเลย
ได้ตัวผู้ 6 เดือน 7 เดือน แยกแม่ได้ แยกนมได้นี่คือขายเลย แล้วน้านี่ก็ไปซื้อแม่ที่
บ่ฮอดแยกนมซ้ำ
เออ แล้วก็ไปซื้อแม่ที่มีลูกมาแล้วล่ะ เออ ที่สม พร้อมสม มีลูกมาแล้วล่ะ ไปซื้อแม่ น้าว่าสิเร็วกว่าแม่นบ่
เร็ว
เออ เพราะว่าคันสิรอ คันได้ลูกตัวแม่นี่ 6 เดือน คันรอพร้อมสมนี่ก็ประมาณนี้ก็บวกไปอีก 12 เดือน แล้วก็ประมาณ 18 เดือนจังสิสมได้แม่นบ่ คันลูกตัวแม่ 18 เดือนจังสมได้ เฮาต้องเสียเวลาไปอีก 12 เดือน ปีหนึ่งประมาณ แต่คันลูกตัวผู้เฮาขายปุ๊บ เฮาไปซื้อตัวแม่เข้ามานี่ เฮาก็ย่นระยะเวลา ได้แม่นบ่ ย่นมาอีกประมาณ 12 เดือน
ย่นแล้ว ย่นปีหนึ่งเลย
เฮาซื้อมาแล้ว เฮาได้ลูกตัวผู้ เฮาแบ่งขาย เฮาก็ไปซื้อตัวแม่เข้ามานี่ เฮาก็สม
แต่มันเป็นสองแม่กับแม่
เออ เป็นสอง เออ ได้
สองแม่กับแม่
ภายในบวกไปอีกปีหนึ่ง ระยะเวลาที่พร้อมกันกับลูกตัวเมียนี่คือ ได้แม่ลูกแล้ว <laughs> แม่นบ่
เออ
น่ะ
ออกพร้อมกัน
เป็นอีกแนวคิด เป็นอีกแนวทาง ทางเลือกทางหนึ่งครับ เห็นเรื่องราวน่าสนใจก็มาแวะมาเบิ่งมาศึกษาคือกันครับพี่น้อง ขอบคุณน้า ชื่อน้าหยังก่อ น้า
ทำนอง
ทำนองเนาะ บ้านนา ตำบลคูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง อีกหนึ่งความคิดครับ อาจจะให้พี่น้องเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ ในการเลี้ยงงัวปล่อยท่งงัวฝูงนะครับ ซื้อ 6 เดือนแล้วก็ขาย ขายแล้วก็ซื้อตัวแม่เข้ามาที่พร้อมสม อาจสิย่นระยะเวลาเร็วกว่าเฮารอลูกตัวแม่ใหญ่ กว่าสิได้สมก็เกือบ 2 ปีครับ ย่นเวลามาอีกเกือบปีพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งความคิด อีกหนึ่งแนวทาง ได้เงินใช้เงินหมุนเร็ว ทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ให้เบิ่งเพื่อเป็นประโยชน์ บ่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ หมานๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย